เฮ้ยพวกแก ฟังให้ดีนะ อาหารน่ะ เฮ้ยพวกแก ฟังให้ดี อาหารน่ะคือชีวิตของกุ๊ก วัตถุดิบทุกอย่าง สำหรับกุ๊ก เป็นสิ่งสำคัญเสมอ อาหารทุกอย่าง สามารถเป็นอาหารชั้นหรูได้ แม้กระทั่งข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่ อาหารบ้านๆ อาหารง่ายๆ ก็สามารถ เป็นอาหารชั้นหรูเหมือนอาหาร บนโต๊ะในเราได้ พวกแกฟังนะ ในการผัดไข่กับข้าว แกต้องเอาตั้งกระทะในน้ำมันร้อนๆ จากนั้นแกต้องใส่ไข่ลงไปประมาณ 5 ใบ ใส่ไข่ไก่ลงไป ตีให้แหลก จากนั้นพวกแกก็เริ่มใส่ข้าว เมื่อไข่เริ่มสุกแล้วใส่ข้าว ผัดให้เละ ข้าวนี่ต้องเริ่มเย็นแล้วหน่อยหนึ่ง เมื่อผัดกันเสร็จแล้วใช่ไหม พวกแกก็เริ่มปรุง fish sauce oyster sauce จากนั้น put a little bit of salt and pepper and then put some tomato, onion, and last thing put some ผักชีอ่ะผักชีภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ แล้วก็อันนี้ And last thing, when you finish you frying this fried rice. This is a veggie fried rice, or you want to add some pork, you put a pork or meat or chicken, it's up to you you know. And then you put this fried rice onto the plate and then put some leek, put some leek ต้นหอมอ่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นที่สับอ่ะ แล้วก็ throw away the food. That's all. อาหารทุกอย่าง เชฟต้องรู้จักการสั่ง คิดถึงคุณค่าทางอาหาร บนเรือโจรสลัดอ่ะ ทุกคนบนเรือคาดหวังในตัวกุ๊ก กุ๊กทุกคน ต้องตั้งใจฟัง อาหารน่ะคือชีวิต ชีวิตของกุ๊กอ่ะ ถ้าไม่มีอาหารไม่มีวัตถุดิบ กุ๊กจะลำบากสุดๆ ฉันในฐานะกุ๊ก กุ๊กบนเรือโจรสลัด ฉันขอบอกให้พวกนายฟัง พวกนายจะต้องไปหาวัตถุดิบมาให้ฉัน ลูฟี่ ไปหา ไปล่าเนื้อมา สัตว์อะไรก็ได้วัว ไดโนเสาร์ช้างแม่มอสล่ามาให้หมดแล้วเดี๋ยวฉันจะถนอมอาหารเอง ไอ้เจ้าหัวมอส แก ใช้วิชาดาบห่วยแตกของแก ไปเก็บผลไม้มากล้วยสับปะรด banana pineapple apple เก็บมาให้หมด อุซป นายน่ะ ใช้อุปกรณ์ของนายหาปลาซะทำเหยื่อตกปลาและเดี๋ยวหลังจากทุกคนเสร็จเราจะมาตกปลากัน ชอปเปอร์ ไปหาน้ำไปหาน้ำมา คุณนามิ สำรวจเกาะได้เลยครับต่อไปโรบินจังช่วยเฝ้าเรือหน่อยนะ ได้นะครับโรบินจัง ส่วนฉัน จะไปช่วยเจ้านักดาบกิ๊กก๊อกนี่ ฉันเชื่อว่าถ้าฉันไม่ไปด้วยกับมันอ่ะ มันจะไม่มีใครถือของและนักเจ้านักดาบกิ๊กก๊อกมันต้องหลงทางแน่นอนลูฟี่ฝากเนื้อด้วยนะ การเดินทางของฉัน กับโซโล ไปกับสองคนฉันไม่อยากไปกับแกหรอก แต่ฉันก็ต้องไป เพราะคุณนามิสั่งไว้ ว่าถ้าไม่ไปกับโซโลโซโลหลงทางแน่นอน แกเนี่ยเป็นภาระฉันจริงๆนะ ฉันต้องมาดูแลแกตลอดไอ้เจ้านักดาบกิ๊กก๊อกหน่อย หน่อยแน่เจ้ากุ๊กหวย จะเอาใช่ไหมก็มาดิฉันจะเตะแกให้เละเลยได้ ฉันจะฟันแกให้แหลกเลยวิชาดาบเพลงดาบสามเล่มซอนโดเร Diable Jumbe Concusse เจ้า โย โย กูบ้าไปเนี่ยคุยกับตัวเอง <laughs> นี่เจ้า นี่ เจ้านักดาบหัวมอส เฮ้ยมาริโม เฮ้ยมาริโม หา ก็ ฉันว่านะเราหาอาหารกันดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยสู้กันเราสู้กันมาชั่วโมงหนึ่งไม่รู้ผลกันเลย เราพักรบไปก่อนดีกว่าไหม ยี่กันเลยยี่กันเลย ก็ได้ ก็ได้ จากนั้นวางดาบแล้วสู้กัน นี่เจ้าหัวมอส ทางนี้สวนผลไม้อยู่ทางนี้แกได้ไปทางด้านไหนของแก แกนั่นแหละบอกทางไม่ดี เดินไป เดินไปเดินไปอ่ะเดินไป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  เดินไป เดินไป เจ้าหัวมอสระวัง คลิกคอส เตะต้นสับปะรดเจ้าหัวมอสรับสับปะรดเร็วเข้า เย้ย หลังจากแบกเสร็จ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะโชว์วิชาทำอาหารให้ดู ลูฟี่ได้เนื้อ Tyrannosauras มาแล้ว อุซปได้ปลาแล้วเริ่มจากการแล่ นี่คือฝีมือกุ๊กฉัน แล่เนื้อ จากนั้น เริ่มทำการ หมักเนื้อหมักด้วยเกลือ สารส้ม แล้วก็หมักไว้ในโหล เพื่อถนอมอาหาร ตู้เย็นและเก็บไว้ในตู้เย็นต่อไปจะเป็นการทำอาหารเนื้อ มีผลไม้ มีเนื้อ เราทำสตูกันดีกว่า สตู ใส่น้ำช็อปเปอร์เอาน้ำมาใส่น้ำลงไปในหม้อ จากนั้นเริ่มทำการปรุงรสเครื่องเทศเกลือพริกไทย แล้วก็ ผงรสอร่อย จากเนื้อสัตว์ที่ฉันทำไว้ เสร็จแล้วใส่เนื้อลงไปใส่เนื้อลงไปก่อนเพื่อที่จะให้น้ำซุปมีรสชาติจากนั้นเริ่มใส่ผลไม้ใส่ผักลงไป เมื่อเคี่ยวได้ที่ซุปนี้จะทำให้ลูกเรือที่อ่อนล้ามีพลังครั้งหนึ่ง จากนั้น ใส่แป้งมันลงไปเพื่อทำให้สตูความเข้มข้นมากขึ้น จากนั้น ใส่เนื้อปลา ปลาก็ย่างไว้นี่เป็นสูตรปลาสตูเสร็จแล้วต่อไปเป็นปลาย่างปลาย่าง ปลาย่างนะสับปลาให้แหลก ปั้นเป็นก้อนกลมๆนวดกับเศษผักและผลไม้ จากนั้นทอดในน้ำมัน จากนั้นทำซอสจากซอสสับปะรด โยนเนื้อขึ้นจากน้ำมันใช้จานรับจากนั้น เป็นซอสจากสับปะรดไปเลย ลาคิวจิโน ปาลาคัส เสร็จแล้ว
Do you want to know?
เนื้อปลา ลูกชิ้นปลาคาโมโกะทอดซอสสับปะรด และ
And I think you'll have to listen.
สตูเนื้อ Tyrannosauras หวังว่าจะอร่อยนะทุกคนเชิญทานได้
Sun is up, it's a beautiful day.
อู้ซันจิอร่อยมากเลย
Will be
ใช้ได้นี่ใช้ได้นี่ ได้นี่
Come, won't you
หน่อยแน่เจ้าหัวมอส เอาอีกสักทีไหม
It's like It's raining
เอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลยปะเอาเลยตีกัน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 เลยยอ วิชาหนึ่งดาบนิโตเรียว จิโตเรียว
Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go.
ดาบ ปราบอากาศ
Telling me it's right.
ลูกเตะ เนื้อสัน ยอ
Now and forever. No, you'll never be alone again. All day.
อาจารย์นั้นโดนตามมิสันอ๋อคุณนามิผมขอโทษครับเยนามิ เยนามิแก กลับไปเลยนี่แกอย่าว่าคุณนามิสิคุณนามิครับ ครับ ขอโทษครับผมจะไม่ตีกับเจ้าหัวหมอซื่อเพื่อนี้แล้วเจ้าหัวหมอมาชวนผมทะเลาะครับมากินข้าวเรื่องกินข้าวกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งของกลุ่มหมวกฟางที่เป็นการผจญภัยที่กินข้าว สนุกสนานนะ ปิดท้ายเลยนะ Diable Jumbe
On this beautiful day,
Kick Horse
I guess our hearts cannot lie.
และสุดท้าย
And it feels so right. It's like your love has gotten to
โตสโน ซอนโทริ โอนิ คิง I don't know who's the winner about the Zoro Sanji. I thought Zoro is the winner. <laughs> Yeah, for sure. Go to sleep now.
me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby.